สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังคงอยู่กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ในการนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ จะลงกันไปในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใดเชิญติดตามรับชมค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 2 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยนะคะ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล จันเพนมอบผ้าห่ม และเครื่องกันหนาวกองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง เด็กพิการนะคะ ที่มีความบกพร่องทางร่างกายและสุขภาพ ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว เพื่อเป็นการบรรเทาความหนาวเย็น และก็เป็นการสร้างความอบอุ่นร่างกายนะคะ ป้องกันการเจ็บป่วย แล้วก็จัดกันในพื้นที่บ้านจันเพนหมู่ 1 และหมู่ 2 บ้านบึงสามหมู่ 3 บ้านสามัคคีหมู่ 7 และบ้านนาหลวงหมู่ 8 ตำบลจันเพน อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปนะคะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมกับกำลังพลจิตอาสาของหน่วยนำผ้าห่มพร้อมเครื่องกันหนาว มอบให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เพื่อบรรเทาความหนาวในเบื้องต้นนะคะ 11 หมู่บ้าน จำนวน 50 ชุด กันที่ตำบลนาทับไฮ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ นอกจากในหลาย ๆ พื้นที่ประสบกับปัญหาภัยหนาวแล้วนะคะ แต่สถานการณ์ที่ยังคงอยู่กับเราณตอนนี้นั่นก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นั่นเองค่ะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ปกป้องป้องกันตนเองให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้ห่างไกลและปลอดภัยจากโควิด -19 นั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ที่ออกนอกบ้าน การเว้นระยะห่างไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด หมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือจะใช้เจลสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ 70% ขึ้นไปค่ะ และอย่าลืมแพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน QR Code เช็คอินเข้าเช็คเอาท์ออก เมื่อเราเข้าไปใช้ยังสถานที่นะคะ จุดบริการต่างๆ แค่นั้นค่ะ ก็จะทำให้ตัวเราคนรอบข้างและครอบครัวนะคะ ปลอดภัยและก็ห่างไกลจากโควิด -19 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ